อีวีไพรมัส ผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าวู่หลิงอย่างเป็นทางการ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เร่งการผลิตWULING Binguo EV โดยโรงงานได้เดินหน้าการผลิตเต็ม 100% เพื่อส่งมอบรถให้แก่ลูกค้าที่อดใจรอตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป และจะทยอยถึงมือลูกค้าอย่างต่อเนื่องสำหรับWULING Binguo EV รุ่นประกอบไทย ได้ตั้งราคา 399,000 บาท เพื่อให้ลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Eco EV คุ้มค่าที่สุดในตลาด ปลั๊กชาร์จเป็นแบบ CCS2 เป็นมาตรฐาน เพื่อตอบโจทย์การใช้งานให้สะดวกขึ้น โดยสามารถชาร์จไฟตามสถานีชาร์จสาธารณะได้อย่างสะดวกสบาย โดยรถWULING Binguo EV ทุกคันที่ผลิตในไทย มีการใช้แบตเตอรี่ที่ผลิตภายในประเทศ ของบริษัท NV Gotion จำกัด ผู้ผลิตชั้นนำของจีน ที่ลงทุนสร้างโรงงานประกอบ และจัดจำหน่ายแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้า และระบบกักเก็บพลังงานในประเทศไทย ทั้งนี้WULING Binguo EV รุ่นประกอบในประเทศ ราคานี้มาพร้อมการรับประกันดังนี้ รับประกันคุณภาพตัวรถ warranty นาน 3 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่นาน 8 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตร Passive Lifetime Warranty รับประกันมอเตอร์แบตเตอรี่ และ controller ตลอดอายุการใช้งาน